สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ถือว่าดวงดีพอสมควรนะ ได้อาวุธใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ถึงจะเป็น สองสี่สอง ก็ตาม ถ้าเป็น สองสี่เจ็ด จะแจ่มกว่านี้นะ ด้วย status ที่มันแบบ ผมบอกเลยว่าเด่นมากๆเลยก็คือค่า Dex นะ สี่ห้าสาม เลยนะเพื่อนๆนะ ลองมาด้วยค่า Luck แล้วก็ เอ ที เค นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ defense ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ได้เป็น สองสี่สอง นะ ถ้า สองสี่สอง นะครับ นี่เลยจับคู่กับกระดิ่งมายานะเพื่อนนะ เนี่ยเรามาดูตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยครับ ใส่กับกระดิ่งมายานะ อ่ะผมลองกดสะท้อนไปสักครั้งหนึ่งแล้วกันว่าเป็นไงนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ นี่ไม่ได้ skill มานะ ก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็ขี้เกียจรีให้มันเปลืองหินแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนนะ คู่กับกระดิ่งมายานะ ถ้า สองสี่สอง นะ ส่วน สองสี่เจ็ด ยังไม่แน่ใจเช่นกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูเหมือนเดิมนะ มารีวิวอาวุธใหม่ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เป็นเขาเรียกว่าพาวเดี่ยวนะ single shot ขุดหลุม สาม ดาว สาม ดาวแท้หรือเปล่า ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค ไปเดี๋ยวเราไป test กันเพื่อนๆ ด่านเดิมนะครับ ป่าเงียบงันนะครับ ในสไตล์ของผมเลยนะ ลุย สวยนะ เป็นโคมไฟแต่ผมดูแบบนี้เหมือนถ้วยรางวัลเลย อ่ะ ขั้นแรกนะ มาแบบนี้ก่อนแล้วกัน ขุดเลย สามดาวจริงไหม สามดาวจริงหรือเปล่า มาดูครับ อืม เฮ้ย หลุมมัน หลุมมัน เฮ้ย ลึกนะ ลึกนะ แต่มันเหมือนอะไรเอ่ย หลุมมัน แต่เสียงนี่คือมีดเลยนะ เสียงผมชอบ เสียงผมชอบ อ่ะ ลองแบบจัดเต็มดู จัดเต็ม เป็นมาทั้งโคมเลยนะ นี่เอฟเฟกต์ก็มีแสงออกแล้วก็ระเบิด หลุม ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนอะไรนะ แต่หลุมเป็นเหลี่ยมหลุมขึ้นง่ายนะ ถือว่าไม่เด่นมากเรื่องหลุมนะครับนะเพื่อนๆนะ ถือว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เรื่องหลุมนะครับ อ่า ยิงแบบนี้ดูอ่ะ ลองดูนะครับ จะเป็นออกไปแบบไหน ก็เป็นโคมเล็กๆแทนนะ นี่ เป็นโคมเล็กๆ มีแสง ลำแสง นี่ประมาณว่าระเบิดประมาณนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวขอลองใหม่อีก ขอขุดใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวลมมัน ลมมันช่วยนะรอบนี้ ดูครับ ดูหลุมนะ รู้ลักษณะหลุม เฮ้ย ผมว่ามันลงดีเลยนะเนี่ย ลงดีเลย สามดาวแท้ครับ สามดาวแท้แน่นอนนะครับเพื่อนนะ จัดไป สามดาวแท้แน่นอน ไป เดี๋ยวเรามาลองพาวกันนะ ขออนุญาตพาวไว้นะครับ มา เผาไปฝั่งนู้นนะ โอ้โหบัลเริ่มเลยว่ะ หลุมบัลเริ่มเลย ยกไปทั้งอันเลยนะเวลาพาว แจ๋วแจ๋วผมว่าโอเคเลยแหละสำหรับผมนะ ผม ให้แบบ ผ่านเลยนะ status ก็สวยขุดหลุมก็ดี อ่ะ มาลองขุดแบบตั้งใจขุดดู โอ้แต่ลม แน่ฮั่นแน่ <laughs> หนีหลุมหนีหลุมเนี่ย โอ้โห มาได้ตรงจังหวะพอดีเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขุดใหม่นะ อยากรู้ อ่ะ ลมเบาลงกว่าเดิมดีมาก อ่ะ ผมอยากรู้นะว่ามันจะขุดดีแค่ไหนมาดูครับเพื่อนๆ หนึ่ง นี่โดนตัวแบบเต็มๆนะ ใช้ได้ ผมบอกเลยว่าใช้ได้ นะ ใช้ได้เลยแหละ เดี๋ยวขอขุดใหม่อีกรอบดีกว่า เดี๋ยวเนี่ย ก็ถือว่าบินขึ้นง่ายแล้วด้วยนะ ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นหลุมที่บินขึ้นยากนะ เป็นหลุมลักษณะนี้ยังไงก็บินขึ้นง่ายอยู่แล้วนะ อ่ะ ลองใหม่ มา นี่ โอเคนะ ข้อความลึกก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ถือว่า สามดาวแท้นะ อันนี้ผมให้เป็นสามดาวแท้แล้วกันนะครับ สามดาวแท้แน่นอนนะครับ ลักษณะนี้นะ อ่ะ จัดไปครับ โดนหรือเปล่า ไม่โดนนะ แต่ปรับมุมมาโดนไหม มันมาทั้งอันเลยนะ ไอเสียงเนี่ยชอบเลยเป็นเสียงมีดนะ เสียงมีดหมอ เสียงน่ะนะ อ่า เสียงแบบมีดหมอเลยอ่ะ ก็ถามว่าน่าเล่นไหม น่าเล่นครับ ถ้าเป็นสองสี่เจ็ดผมว่าน่าเล่นเลย นะ แต่เสียดายเรื่องศาสตราไปนิดนึงไปคู่กับศาสตรากระดิ่งนะ เพราะว่า skill ของศาสตรากระดิ่งมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะเพื่อนนะสำหรับผมนะ ก็น่าเล่นนะ เป็นอาวุธใหม่แล้วกันที่น่าเล่นน่าจับจองนะครับ เป็นอาวุธ ที่ status โคตรสวยนะเพื่อนนะ โคตรสวยโคตรดีเลย อีกอาวุธหนึ่ง ที่ควรมีไว้นะผมว่านะ โอเคก็ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะ ใครที่ อยากให้ผมรีวิวนะ ก็ให้ผมได้แบบนี้แหละ ผมสุ่มมาหนึ่งร้อยครั้งหน้านี้ รวมทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมสุ่มไปกี่ครั้ง เดี๋ยวไปดูกัน นะ อ่ะ ผมสุ่มไปทั้งหมด นะครับ มาดูตรงนี่เลย สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ทั้งหมดนะ ก็ได้มาหนึ่งอัน ไม่เหลือจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อนะ จากตอนเที่ยงที่ลงคลิปไป สามร้อย ครั้ง โคตรเกลือนะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอัดคลิปด้วย ไม่ได้อัดคลิปเลย เปิดมาหนึ่งร้อยครั้ง มันมาทันทีนะ โอ้โห อย่างหวานเจี๊ยบเลยนะเพื่อนนะ ก็เปิดสมุดภาพเมื่อกี้ บี พี ผมบวกไปประมาณ แปดพัน นะครับ บวกมา แปดพัน นะ ก็นี่เลย ขุดหลุม สามดาวแท้นะครับอ่าพาวเดี่ยวนะ มุมก็สิบห้าหกห้าแน่นอนอยู่แล้วครับนะเพื่อนนะก็จะประมาณนี้เลย status น่าเล่นมาก status สวยขุดหลุมดีนะรูปลักษณะสวยนะเดี๋ยวลองมายืนในห้องแบบนี้ดูนี่ครับเป็นถ้วยรางวัลสวยแบบนี้เลย ผมมองยังไงก็เป็นถ้วยนะไม่ใช่โคมนะถ้วยรางวัลเนี่ยเนี่ยเออโอเคก็ลองไปเล่นกันดูนะครับกิจกรรมนี้นะครับนะใครอยากได้ก็ลองไป สุ่มกันดูลองไปลุ้นกันดูก็ขอให้ดวงดีเฮงๆแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ